สวัสดีค่ะพวก,กับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะพบกับพี่นายอีกแล้วเนาะบรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคนสงสัยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแหละเช้าอากาศจะแบบเย็นเยๆนะฝนคงจะหมดแล้วมั้ง ไก่แจ้กำลังหาลังค่ะตอนนี้พี่นาปล่อยไก่ออกมาอยู่ด้านนอกเนาะก็ในสวนก็จะโดนคุ้ยเขี่ยกระจัดกายไปหมดเลยค่ะจากการที่เอเคยหาเห็ดโคลนได้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเห็ดโคนก็กระจายไปหมดเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะชอบให้เขาอยู่ในธรรมชาติแบบนี้เนาะ mm. ลองกันจิตก,กาด สงสกยกำลังจะหาหลังนี่นี่กล้วาายไม้ของพี่นาออกดอกแล้วนะนี่สองช่อเลยทุกคนอันนี้ช่อหนึ่งนี่ช่อนี้น้อยปลูกอะไรไว้ก็สวยงามเนาะหน้าฝนน่ะอวโวคาโดกับต้นย้ายใหญ่นะทุกคนอืมทุกคนทุกคนดูเจ้าไก่แจ้ ขึ้นไปอยู่บนคอนเห็นไหมแล้วก็ส่งเสียงขันเรียกตัวเมียนี่ตัวเมียมีตัวเมียสามตัวมีสี่ตัวอ่ะดิอ่ะด,ด,ด,ดิมารวยเอ้ยขันไปขันไปสวยงามมารวยขันเลยลูกเป็ดไก่ ในสวนมองแล้วมันเป็นธรรมชาติค่ะพี่นาก็เลยปล่อยให้เขามาอยู่ข้างนอกเนาะดิเห็นไหมเอาจริงๆนะแม่อไก่แจ้ตัวเมียเนี่ยเป็นเป็นลูกของเจ้ามารวยทั้งหมดนะพี่นาไม่ให้เขามีลูกหรอกเพราะว่าเลือดมันชิดกันมีไข่ออกมาก็เก็บกินหมดละอย่าไปไข่ตรงไหนต้องคอยดูเนี่ยเนี่ยลูกเขาเนะลูกของมารวยเนี่ยเนี่ยลูกของพ่อไก่แจ้เนาะเดี๋ยวพาไปดูเป็ดค่ะเ,เป็ดก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วทุกคน ก็เลี้ยงเลี้ยงให้เขาแก่ไปเลยอะ่ะแก่แล้วก็คือหมดไปเลยไม่ได้เอามาใหม่เลยนะทุกคนนะเนี่ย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 อันนี้ก็ลูกมารวยนะเนี่ยเนี่ยมีเจ้าดําเนี่ยเจ้าดำนะเป็นเป็น,ปนแม่ไก่ชนที่พินาซื้อมา,นนาเนี่ยเจ้าดําเนี่ยมันมันมันเป็นลูกที่เกิดจากไอเจ้าตัวแจ้เนี่ยกับแม่ดําเนี่ยผสมกันออกมานะ ก็เลยเป็นแม่ไก่สวยๆแบบนี้นะเนี่ยมีตัวผู้อีกตัวพินาขังไว้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน mm hmm. เห็นเดินมาไม่ได้เลยนะมันตีอะทุกคน mm hmm. เคยเห็นไหมพ่อไก่ตีอะวิ่งตีโอ้โหตีเจ็บด้วย mm hmm. เดี๋ยวพินาจะให้ดูนะอันนี้เป็ดของพินาเหลือประมาณเหลือกี่ตัวนะสิบสองตัวหมดแล้วทุกคน เนี่ยทุกคนนี่นี่ก็เป็นลูกของมารวยนะมันชอบตีตีคนนะทุกคนตีเจ็บมากเลยเออลูกหลานเดินมาไม่ได้เลยตีค่ะแม้แต่ตัวพินาเองมันวิ่งมาตีเลยนะพ่นาก็เลยต้องอ่าขังเขาไว้แบบนี้นะคะแต่ก็ให้ข้าวให้น้ําทุกทีก็จะปล่อยออกมาหมดนะทุกคนโอ้โหตีเจ็บนะใครว่าไก่ตีไม่เจ็บลมลื่นมากมากทุกคนพี่นาไม่เคยเอาต้นไม้ออกเลย มันจะเป็นต้นปีบเยอะนะคะปีบช้ำชาไอที่เห็นนี่ก็คืออ่ามหอกกานีนะเนี่ยสูงสูงนี่มะฮอกกานีขึ้นพอดีเลยปลูกมหฮอกกานีทางนี้ใช่ไหมทางนี้ก็มีปีบขึ้นมาคู่กันเลยค่ะทุกคนเนี่ยปีบสวยงามเลยค่ะเออก็เลยปล่อยเข้าเลยเนี่ยสวย ก็มีแสงแดดส่องมามั่งลำไรนะคะไม่ต้องกลัวยุงค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแพะกันคนสวนของพี่นาไปตัดหญ้าให้แพะนะเดี๋ยวไปดูแพะกินหญ้าก,กันนะทุกคนหน่อไม้พี่นาก็ไม่ได้มาตัดเลยพอโดนฝนมากๆก็จะเป็นเชื้อรานนะทุกคนเนี่ยเพราะว่าไก่มันคุยเนี่ยทุกคนปล่อยตามธรรมชาติค่ะ ลมลื่นสวยงามนี่ยทุกคนคนสวนไปตัดหญ้าให้แพะกินกันใหญ่ตอนนี้มีแพะแก่อยู่หนึ่งตัวนะกำลังไม่สบายเนาะก็เลยแยกไปนะแก่ค่ะพี่นาเลี้ยงแพะในะเลี้ยงยันแก่นะทุกคนแก่ก็หมดสิ้นอะายุขยไปนะไม่ได้ขายนะทุกคนเลี้ยงเพราะว่ารักเนาะเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลยนะี่ทุกคนดู แยกตัวผู้กับตรสารก็เลยปล่อยรวมมันก็เลยอดมีลูกไม่ได้อนะ่ะทุกคนเนี่ยดูดิกินกันใหญ่เลยตอนนี้กำลังอ่ะซื้อฟางนะคะสั่งฟางหาไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่ามันช่วงหน้าน้ำเนาะพิกัดบ้านสวนฟาร์มนะอำเภอเมืองจังหนะวัดนครสวรรค์อยู่ตำบลหนองกระโดนเนาะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมีฟางขายนะคะอ่าช่วยมาส่งหน่อยเถออ หรือโทรหรือโทรมาก็ได้ค่ะโทรมาในอ่ YouTube นะพินาทิ้งเบอร์ไว้ในช่องนะใครมีฟางจะขายนะคะโทรมาได้เลยค่ะส่งด้วยนะไม่มีรถด,ด้วยค่ะมีแต่รถเก่งไม่มีรถกระบะทุกคนอยากได้ฟางสักยนีะ่สิบนะสักยี่สิบก้อนนะไม่เอามากเพราะว่าอ่าลงเก็บฟางมาเป็นโรงเล็กๆตรงเนี้ยค่ะ ไม่ไม่มีแค่นี้นะเนี่ยแพะโน่นสีขาวก็อยู่โน่นอีกนะคะทั้งแม่ทั้งลูกพามาดูนะะบรรยากาศของฟาร์มนะคะด้านหลังก็ปลอดโป่งแนละทุกคนดูเพราะว่ามันติดทุ่งนานะนี่ก็ไปลงนอนค่ะนี่คนสวนทําเองทั้งหมดค่ะนี่ยอดกเกษียณแล้วก็เป็นคนสวนเต็มตัวทุกคนตัดหญ้า ทำความสะอาดขอ,อกพงขอ,อกแพะนะแกแกมีความสุขค่ะแกรักสัตว์เลี้ยงเหมือนพี่นาเลยทุกอยู่ด้วยกันได้ทุกคนถ้าอีกคนไม่รักสัตว์เลี้ยงต้งไปจะขายหมดขอ,อกไปแล้วทุกคนรักเหมือนกันค่ะนี่เดี๋ยวพี่นาจะพามาดูนะเนี่ยมีแสงแดดส่องมาแล้วด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะช่วงนี้ก็จะมาทําคลิปให้ชมบ่อยๆแล้วค่ะปกติก็จะทิ้งไปนานเหมือนกันนะสําหรับ y o u t u ู e เนาะก็ไปหลงละเิง ช่องสีฟ้าซะไม่ค่อยได้มานี่ทุกคนดูดิสวยไหมอะเนี่ยหลังฟาร์มแพะจะเป็นบรรยากาศนี้นะสวยงามมากเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะพินาก็จะซื้อฟางเขาเหมือนกันเนี่ยนี่ข้าวเขากำลังเหลืองเลยทุกคนกำลังเลืองเหลืองสวยไหมล่ะนี่สวย,ยสวยงามเนี่ยลมพัดทุกคนลมพัดเดย,ย็นสบายนี่พินามีประตูออกด้านหลังนะ เพื่อที่จะไปตัดเอ่อหญ้าตัดต้นไม้ให้แพนะนี่มีประตูออกไปนะคะอันนี้ก็ไผ่สีสุกจ้าโอ้โหอันนี้คลิปยาวมากเลยขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปยาวเกินไปแล้วสวัสดีค่ะ